สองคนเรานะคะเออเวลาลูกไปโรงเรียนเลิกโรงเลิกโรงเรียนมาครูมาดามปุ้ยก็จะถามวันนี้น้องจามไหมจามแต่ไม่บ่อยนะคะ อย่างเงี้ยน้องต้องกินน้ำอุ่นกรอกน้ำให้ลูกไม่ให้กินน้ำอุ่นทั้งสารพัดค่ะทุกคน ลูกโตขนาดนี้ทำให้หมดทุกอย่างคือเราทุกข์ใจยิ่งกว่า เวลาลูกเราไม่สบายนะคะ พอมาเจอผลิตภัณฑ์แม่มดเนี่ย โอ้ยชีวิตครูมาดามปุ้ยอ่ะไม่ต้องเลยค่ะทาลิปสติกแต่งหน้าอย่างเดียวทุกวันนี้ค่ะ
เยี่ยม
นะคะ
ดีใจด้วยจริงๆเลยนะคะและไม่นานนะสิวของน้องที่เป็นอยู่อะค่ะเขาจะยุบและเนื้อที่มันเป็นหลุมรอยสิวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รอยดำเนี่ยนะคะ จะตื้นขึ้นแล้วก็เรียบเนียนแน่นอนค่ะ เพราะลูกชายของครูคล้ายๆลูกมาดามปุ้ยเลยค่ะนะ ทั้งเป็นสิวฮอร์โมนทั้งภูมิแพ้ แล้วก็ไม่กินผักแล้วก็ขับถ่ายยาก คือครูบอกได้เลยว่าลูกครูอะดีขึ้นทุกด้านนะครูจึงภาคภูมิใจวันนี้ครูจึงอยากจะบอกทุกคนว่ารักลูกไหมรักพ่อรักแม่ไหมให้ดื่มเถอะ ลูกของมาดามปุ้ยน้ององค์หญิงเหมือนคนโตของครูเป๊ะ โรคเดียวกันมีปัญหาสิวฮอร์โมน และเรื่องขับถ่ายไม่ดีนะเพียงแต่น้องเป็นผู้ชายแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องดีขึ้นมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยกลิ่นตัววัยรุ่นก็จะแรงค่ะ ทั้งกลิ่นผมทั้งกลิ่นตัวทั้งอะไรทุกอย่างตอนนี้ดีขึ้นหมด
อันนี้อันนี้ความจริงมากๆค่ะครูมาจากโรงเรียนเนี่ยโอ้ยน้องรีบไปอาบน้ำเถอะโอ้ยเมนเมนเปรี้ยวมาก ตอนนี้น้องก็ไม่ได้ใช้ลูกกลิ้งค่ะครูแล้วน้องก็ไม่ใช้สบู่น้องก็ไม่ใช้สบู่ในห้องน้ำก็ไม่มีสบู่เหมือนกันค่ะ
โอ้ย
นะ
โอ้ยได้ชีวิตใหม่จริงๆครูครูบอกเลยว่าเนี่ยซื้อเปิดบิลแค่แสนหนึ่งได้ชีวิตทั้งครอบครัวใหม่คุ้มโคตรคุ้มเลยไม่งั้นต้องไปหาหมอเสียหมดเยอะกว่านี้ เชื่อว่าระดับนี้ถ้าเกิดเข้าโรงพยาบาลก็ต้องเอกชนแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครูก็หมดเฉียดล้านเหมือนกันนะพาลูกไปหาหมอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราสองคนอ่ะคลายกังวลแล้วก็ไม่ทุกข์ใจเรื่องนี้แล้วนะเอาเวลาที่เหลืออยู่มาช่วยเหลือผู้คนไลฟ์นี้ก็ได้ส่งต่อเรื่องสุขภาพครบถ้วนเลยนะจากผลลัพธ์นะต่อภาคสองเลยนะต่อภาคสองเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งหรือไปติดตามไลฟ์ของมาดามปุ้ยผลลัพธ์เยอะเหลือเกิน นี่แค่ผลลัพธ์คนในครอบครัวยังไม่ได้พูดถึงผลลัพธ์ของลูกค้า คนนู้นคนนี้คนนั้นที่มีอีกเป็นหลาย ๆ เรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้นไปกดติดตามและก็อยู่ในไลฟ์สดช่วงบ่ายสองโมงแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ช่วงเย็นค่ะหัวค่ำก็จะสอนภาษาอังกฤษ บางทีก็จะมีรอบเช้าพาเดินดูทะเลภูเก็ตด้วยอ่ะโอเคค่ะนะวันนี้นะคะครูหนิงก็ขอบคุณมาดามปุ้ยมากๆเลยนะคะ ซี อี โอ นะคะที่ไฟแรงของเรามากๆ ใครฝากชีวิตไว้รับรองไม่ผิดหวังค่ะ แล้วก็ประกบดูแลสอนได้อย่างยอดเยี่ยมครูการันตี ความสามารถเพราะเป็นลูกศิษย์ที่เรียนเก่ง <laughs> จดเยอะและเป็นลูกศิษย์ที่เก็บคีย์ทุกอย่างครูคะไม่ทันค่ะขออีกรอบนึง คือเขาอะเก็บความรู้ตำรา เอาไว้ทำไว้เล่มหนึ่งเลยนะลูกทำไว้เล่มหนึ่งเลยนะคะ
ไม่ใช่เล่มค่ะครูเป็นกองเลย
ได้หลายสมุดได้หลายเล่มแล้วใช่ไหมอ่ะโอเค
ครูขาครูขาครูขาไม่อยากจะพูดมีกระเป๋าเหมือนนักเรียนเลยค่ะ
โอ้สุดยอด ทุกคนนี่